สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้คนภูคำ พามา เก็บดอกงิ้วป่า ดอกงิ้วผาว่าจะ ตากแห้งว่าจะเฮ็ดน้ำเงี้ยว นะ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้อง <laughs> ย่านพี่น้องว่าไปทางไหนน้อเศร้าหรอบ่นะ เนาะ มื้อนี้ก็มานั่งมาเลี้ยงงัวล่ะพี่น้องมานั่งเลี้ยงงัวก็ใครก็อยู่ซื่อๆก็พอดีมานั่งอยู่ใต้ต้นงิ้วผาเนี่ย ต้นงิ้วผาต้นงิ้วป่าพี่น้องเนี่ย งามเด้พี่น้องเนี่ย นะ ไอ้ก็นั่งอยู่ซื่อๆเนี่ย เก็บอันไว้ถ้าไปตากแห้งที่จริงก็ได้หลายล่ะพี่น้อง กระบวนการต่างๆกับท่านไหน ถ่ายลงคลิปไว้อยู่พี่น้องไว้ถ่ายพี่น้องเบิ่งล่ะวิธีการ เฮ็ดจังใดจังใดมาเป็นอัน นะดอกงิ้วแห้ง นะก็มีวิธีการนี้เด้เดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวสิ มีเวลาเดี๋ยวสิ ตัดคลิปให้เบิ่งพี่น้องผมก็ถ่ายไว้หลายแล้วล่ะ นะ มื้อนี้พามาเบิ่ง วิธีการเอาซื่อๆพี่น้อง การเอาดอกงิ้วผาให้จังใดคือจังใดมา เป็นดอกงิ้วผา นะ นี่ล่ะพี่น้องวิธีการก็ได้ เก็บสดๆจากต้นเลยพี่น้อง นี่ดอกเต็มๆนี่คือดอกงิ้วผาดอกงิ้วป่าพี่น้องดอกเต็มเลยนี่มันเฮ็ดจังไดอยู่เนี่ยเพิ่งหล่นจากต้นใหม่ๆพอ มาก็มาแกะพี่น้องแกะหมวกแกะออกเบิดซุ้มแกะนี่บ่ได้ถิ่มนะพี่น้องเนี่ยอันนี้บ่ได้ถิ่มเด้นี่ กีบใบกีบดอกนี่แม่พี่น้องบ่ได้ถิ่ม เอาไปงัวงัวมากมากงัวกินดีดี มันสิมีน้ำหวานนกเอี้ยงกับมักเอาแล้วเนี่ยแกะออกทีแล้วเฮาก็มาโหดเอานี่ออก เกสรนะครับปลายหมวกเกสรนี่ออก จังบ่ได้โหดอีกหลายเทื่อ ลางคนถ้าโหดตอนนั้นแห้งแล้วก็ได้ก็โหดง่ายกันนะ แต่ว่าผมบ่ได้ถ่าตอนนั้นผมเอาเลยนี่โหดออกเลยพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ โอ้ บ่แม่นหน่อยนะพี่น้องนี่ ยามมีพี่น้องออกปีละเทื่อ ถ้าบ่มีอยากบ่ได้ก็ได้ไปซื้อเขาเจ้าได้ซื้อกับแพงแพงพี่น้อง100ผมแล้วว่ามันได้เอาเหาะซ้ำ <laughs> แนวก็หายากเนาะพี่น้องเนาะ แห้งมานะเทื่อที่ได้พอรู้โอ้ย หากินยากอยู่เด้อพี่น้อง ถ้า เพิ่นบ่อนุรักษ์ไว้นี่ก็บ่มีให้เบิ่งเลยครับพี่น้องแต่ว่าแถวบ้านผมนี่เพิ่นก็บ่ฮู้จักดอกว่ากินได้เนี่ย บ่ใครมีผู้ฮู้จักดอกคันมีฮู้จักบ่เหลือพี่น้อง อันนี้แหละรุ่นแห้งไว้ รุ่นพอเอาแล้วก็มีแห้งแต่หลายมื้อผมก็บ่ได้เก็บทุกมื้อเด้พี่น้อง มื้อใดได้ผ่านมาก็ได้เก็บ มื้อใดบ่ผ่านบ่ได้มาเลี้ยงงัวทางนี้ก็บ่ได้เก็บแต่คันมื้อใดมาก็คือต้องเก็บมาทุกมื้อครับพี่น้อง แนวมัก ผมว่ามันคือเฮ็ดแล้วแล้วคือใส่ปลาคอ แซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่กับน้ำที่เฮาปรุงล่ะพี่น้องเครื่องที่เฮาใส่ล่ะพวกเฮ็ดน้ำเงี้ยวก็ได้น้ำเงี้ยวก็ได้นะถามว่าอันนี้มันแซ่บบ่รสชาติมันก็บ่มีรสชาติหยังหรอกพี่น้อง มันจะออกเป็นอันถามมันแห้งมาแล้วเฮาไปแช่น้ำเฮาต้มไปเปื่อยมันจะออกเป็น เมือกๆมันๆจักหน่อยพี่น้อง ถ้าให้กินอันแต่เพิ่น แบบบ่ได้เฮ็ดเป็นน้ำเงี้ยวน้ำหยังเด้อมันก็บ่เป็นตากินนะพี่น้อง แต่ว่าน้ำเงี้ยวเฮามันก็หลายเนาะเครื่องปรุงเครื่องหยังก็หลายเครื่องหลาย มันก็เลยแซ่บอันนี้ก็ไปเป็นอีก นะเป็นอีกวัตถุดิบซื่อๆนะครับ เพิ่มรสชาติซื่อๆพี่น้อง ถามว่ามันก็แซ่บคักเถอะบ่มันก็บ่กระดอดอก ใส่ก็บ่ได้ใส่เทื่อละหลายดอกพี่น้องนะ เวลาเอาใส่ก็ได้ใส่เทื่อละยุบละใดพอได้ยำสิซื่อๆล่ะ แต่สิไปใส่แต่เพิ่นก็คักมันก็บ่กระดอนะ นี่ล่ะทางภาคเหนือเพิ่นมากมักพี่น้องเนี่ยน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยว คนทางเหนือเพิ่นมาอยู่บ้านเฮา แล้วอยู่บ้านผมเพิ่นมาเห็นเขาเจ้าสะอ่อนคือหยังนี่พี่น้องนะเขาเจ้าสะอ่อนเขาเจ้ามาเก็บเอาคือหยังนี่ นะแต่ว่าซุมื้อนี่ บ่เห็นมาเก็บจักเทื่อ นี่มันเพิ่นบ่อยู่หรอบุ นี่มันเพิ่นไปแล้ว เก็บแล้วก็นั่งโหดอยู่นี่แหละพี่น้อง นั่งโหดนั่งเล่นทางง่วงกับผูกใส่อัน ให้อัน ให้หน้าเขาเจ้าที่มีลูกเขาแน่จังนอนนี่อยู่ใกล้ๆนี่แหละอยู่ตรงข้ามกันนี่แหละเขาเจ้ามาเอาอ้อยออกเมื่อวาน ก็สำบายแน่พี่น้องบ่ได้ยามมันเข้าป่าอ้อยเป็นหยังเพิ่น นั่งลัดแต่อ้อยน้อยอยู่ทางหลังนี่แหละแต่มาเฮาก็ไล่ออกแต่เพิ่นก็บ่มาดอก หมู่ก็อยู่พุ่น นะ ได้ฮอดเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย ได้ฮอดคลิป นะได้ฮอดแนวกิน นะ เอาไปไว้แต่กิน ผู้คนเพิ่นบ่เคยเห็นเด้พี่น้องบ่เคยเห็นดอกจังซี่บ่เคยเห็นดอกบ่เคยเห็นต้นเคยเห็นแต่แห้งแล้วเพิ่นว่า เนาะ นี่ล่ะอันนี้ล่ะผมเอามาถ่ายเฮ็ดคลิปเดียว <laughs> เฮ็ดคลิปเดียวก็ได้ เนี่ย พอได้ เหรียญได้หยังอยู่เด้พี่น้องถ่ายอันนี้ก็ได้ บ่มีหน้าถ่ายผมก็มาถ่ายอันนี้ล่ะ เฮ็ดคลิปง่ายๆบ้านๆเฮาเนี่ยพี่น้องที่สามารถกินได้เฮ็ดแล้วก็ มีประโยชน์เด็กอยากไปกินน้ำพี่น้อง ใครอยากได้ก็มาได้อพี่น้องได้อผู้ใดอยู่ใกล้ได้ออยู่ หนองพอกอยู่ร้อยเอ็ดบ้านผมนี่ผู้ใดอยู่ใกล้อยากรู้จักอยากได้มาหาเด้อ พี่น้อง FC ก็ได้ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่แถวหนองพอกนี่นะ โอ้ยอยากได้ไปตากจักถุงอยากได้เด้ นี่อยากได้หลายก็ได้พี่น้องสั้นเอา <laughs> สั้นเอาก็ตกอยู่ดอกแต่ว่าผมบ่ได้สั้นนะผมถ่ายเป็นลน เอาไปหลายไม่หยัง ขี้ข้านแกะ <laughs> ขี้ข้านแกะ ถามว่าเอาไปเฮ็ดแนวอื่นกินอีกได้บ่นะผมก็บ่ฮู้คือกันนะผมก็เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดน้ำเงี้ยวนะ ผมก็เฮ็ด กินแล้วล่ะปีนี้ก็ได้ก็แซ่บอยู่ สิลงคลิปไปให้เบิ่งล่ะนะเฮ็ดคลิปสั้นบ่ได้เฮ็ดคลิปยาวว่าสิลงคลิปยาวอยู่กับเดี๋ยวถ้าโอกาสที่ดีก่อนพี่น้อง นะ บัดหน้าผมก็สิเปลี่ยนเส้นพี่น้องผมสิบ่ใส่ขนมจีนนะผมสิใส่เป็น วุ้นเส้นนะเส้นหมี่นะเส้นเล็กไปนำนะครับ แล้วก็เอาขนมจีนมานำอย่างละเล็กละน้อยมาใส่กันลองเบิ่งอันใดสิแบบใดสิแซ่บกว่ากันผมว่าแต่ว่าใส่น้ำเงี้ยวตัวเดียวกัน นะ น้ำเงี้ยวผมก็เฮ็ดสูตรปั๊บอัน พริกแพงดอก สูตร ประยุกต์นะประยุกต์เป็นสูตรของอันอีสานบ้านเฮาพี่น้องบ่ได้เฮ็ดใส่สูตรเหนือของแท้ดอกนะบ่ได้ใส่ถั่วเน่าบ่ได้ใส่ พวกหยังก็มะแขว่นมะเขือนเพิ่นดอก เครื่องกัด สูตรบ้านเฮาน่ะใส่ปลาแดกปลาร้าหยังคือกันนะกับบ้านเฮาใส่ผักบ้านเฮาใส่ผักซีผักหยังลงไปนำพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดลองเบิ่งเทื่อมันแซ่บเนาะพี่น้อง โอ้ได้หลายอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันก็เฮ็ดยากอยู่ได้มาเทื่อละอันแล้วมาแกะมาโหดออกเทื่อละตัวละตัวนะ บ่ได้ลงคลิปพี่น้องเบิ่งหลายมื้อ <laughs> ขนาดปอกโดนๆนี่พี่น้องเนี่ยนั่นได้ซ้ำนี่อยู่โอ้แต่พอมันก็จะขายแพงนะแม่เนาะ เทื่อสิได้เทื่อสิ ปลูกแล้วเทื่อสิไปอ่อนเทื่อสิ บิดแล้วเทื่อสิไปตากอีกเด้อบาดพี่น้อง แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งที่เฮามาเฮ็ดเอาเองนี่คือมันบ่ได้ใส่สารกันบูดกันเสียหยังนะ ตากแล้วเฮาก็เก็บใส่กระปุกเก็บใส่ถุง ไว้ทั้งตู้ห้อยไว้ก็ได้ เก็บไว้อยู่หม่องบ่ให้มันหยังก็บ่มีความชื้นพี่น้อง อุณหภูมิปกติเฮานี่ล่ะบ่ได้ใส่ตู้เย็นตู้หยังไว้ดอก นะ ในการนะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเอาเด้อใครอยากได้ พามาเอาจะมันหลาย รุ่นใกล้พอเอาแล้วก็มีแห้ง <laughs> อันนี้แห้งแล้วก็มีเก็บไว้เบิ่งเป็นตัวอย่าง คันผู้ใดบ่อยากตากมาเก็บเอาไปเฮ็ดเลยก็ได้พี่น้องนี่ก็มีคือกัน แต่ว่าผมบ่ใครเอาเพราะว่ามันแกะยากนี่มันแกะมันแห้งมันแกะหมวกยากพี่น้อง แกะยากยาก แล้วก็ต้องเอาแนวมาตัดมาหยังเอาดีๆนะเอาบ่ได้จ่อยบ่งาม บ่เอา เอาพี่น้องสุดท้าย ท้ายคลิป <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับเด้อที่รับชม <laughs> จนจบโอ้เว้าเร็วหลายขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับเด้อ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เสียไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องขออนุญาตแกะไปเรื่อยๆจนกว่าสิค่ำนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ